ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านครับวันนี้เซียนร้อยป่าเนาะ ไม่ค่อยสบายครับ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเนาะวันนี้ก็เลยมา ทำเมนูให้พี่น้องดูเนาะเป็นเมนูผัดผัดกะเพราหนูเนาะแบบบ้านๆครับแบบมั่วๆของสูตรเซียนร้อยป่าเองนั่นแหละครับ เมื่อคืนก่อนเนาะเซียนร้อยป่าก็ได้มาหลายตัวหลายหางอยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คลิปทำหนูนู่นนี่นั่นก็ จะลงยากหน่อยพี่น้อง เซียนร้อยป่าก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูสักเท่าไหร่เนาะ วันนี้เซียนร้อยป่าหยุดงานเนาะก็เลยไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าก็ออกไปไหนไม่ได้ครับก็เพิ่งกลับจากโรงพยาบาล มาก็เออคิดถึง พี่ๆน้องๆเนาะ ก็เลยมาทำคลิป ทำกับข้าวเนาะทำผัดกะเพราหนูให้พี่น้องดูนั่นแหละโอเคครับเดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะกลับกล้องให้ดูเนาะว่า มีเครื่องมีอะไรบ้างประมาณนั้นแหละครับเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับ ครับ เครื่องของเซียนร้อยป่าก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องอ่าก็จะเป็นไอ เนื้อหนู หนูเนาะที่ว่าเรามาสับแล้วอ่ะพี่น้อง มาสับเสร็จเรียบร้อยเนาะเซียนร้อยป่าก็ไม่กล้าถ่ายเป็นตัวเป็นอะไรเนาะ กลัวมันจะ มีปัญหาครับผม แล้วก็เป็นพวก ผักเนาะ เป็นใบกะเพราครับเป็นต้นหอมเป็นผักชี แล้วก็กระชาย กระชายซอยเนาะแล้วก็พริกไทยอ่อนครับผมเอาเครื่องปรุงก็ ปกติธรรมดานั่นแหละครับพี่น้องก็จะเป็นพวกซอสหอยพวกน้ำมันพืชน้ำปลาครับผงชูรสผงนัวเนี่ยเนาะ อ่าแต่ของเซียนร้อยป่าครับ อ่าถ้าเป็นพริกแกงครับ ขี้เกียจตำพี่น้องเอาอย่างนี้แหละอ่าเป็นอ่า พริกแกงตลาดครับพี่น้อง อ่า ก็ มีเครื่องอยู่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่าเครื่องของเซียนร้อยป่าก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่แบบง่ายๆกินแบบง่ายๆเนาะ หาหาเองทำเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง เอาโอเคเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม แล้วก็พี่น้องเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยเนาะ อ่าร้อยวันพันปีเซียนร้อยป่าจะ มาทำกับข้าวกินเองเนาะ เพราะว่าออกไปตลาดก็ คนเยอะเนาะเราก็เป็นไข้ไม่สบายครับ ก็เลยไม่อยากจะออกไป เดี๋ยวเรามาทำกันเลยพี่น้อง อันดับแรกก็จุดแก๊สเลยเนาะ ครับก็รอให้กระทะมันเดือดก่อนเนาะ เฮ้ยให้กระทะมันร้อนก่อนไม่ให้มันเดือดโอ้พี่น้องขอโทษขออภัยจริงๆครับ ไม่ได้ทำนานเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ รอให้กระทะมันร้อนสักแป๊บหนึ่งเนาะ ร้อนแล้วร้อนแล้ว เราก็ใส่น้ำมันพืชไปไม่ต้องใส่เยอะนะพี่น้องใส่นิดเดียวก็พอ ประมาณ นิดเดียวครับ ก็ ไม่ไม่ไม่เยอะเนาะก็ใส่พอประมาณประมาณนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เอาไอ้ เนื้อหนูที่ว่าเราสับไว้แล้วเนาะลงไปเลยพี่น้อง ก็ลวนลวนไปจนกว่าเนื้อหนูเขาจะเออสุกนั่นแหละพี่น้อง อาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าเนาะ ไม่มีตากล้อง ทั้งถือกล้องด้วยทั้ง ผัดเองพี่น้องเอ้ย ก็ลวนลวนลวนไปประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับผม เอาครับเดี๋ยวเราก็ใส่พริกแกงไปเลยพี่น้องพริกแกงตลาดพริกแกงตลาดสูตรเซียนร้อยป่าครับผม ตอนนี้ว่าเราลวนหนูลวนอะไรไปเนาะเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลย เขาจะได้ดับกลิ่นคาวของเนื้อหนูด้วยอ่าประมาณนี้แหละครับ อาจจะเห็นแค่ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันยากนิดนึงเนาะ ครับก็ลวนไปจนเรื่อยๆแหละพี่น้อง จนแบบพริกแกงเขาเริ่มหอมนู่นนี่นั่น อ่า มีกลิ่นหอมอ่ะเนาะ โอ้โห พ่อครัวหัวป่าพี่น้อง ก็ลวนจนกว่าเขาจะสุกดีอ่ะพี่น้อง ยังไม่ไม่สุกดีเท่าไหร่หรอกถือว่าพอประมาณเนาะ เราก็ปรุงเครื่องตามชอบใจเลยพี่น้อง คนไหนชอบเผ็ดชอบอะไรนู่นนี่นั่นก็ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ สูตรของเซียนร้อยป่าเองเด้อถ้าพี่น้อง ท่านใดครับนั่นแหละชอบสูตรไหนก็ทำตามนั้นเลยอ่าประมาณนั้นนะครับ อ่านี้เราก็ เนื้อหนูก็นั่นเลยเนาะก็พอประมาณนั่นแหละเราก็ เติม น้ำปลาครับ เซียนร้อยป่าว่าเอามีดมาแล้วมีดไปไหนเนาะ ก็จะเป็นซอสหอยครับ ยี่ห้ออะไรได้ใส่ไปเลยพี่น้องซอสหอย พอประมาณครับ ก็คุเลคุเลไปนะพี่น้องเอ้ย โอ้ลมแรง มาพี่น้องเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่า ครับผม พอให้เนื้อหนูเขานั่นดีครับเราก็ ใส่ผักเลยเนาะ นี่ อาจจะทุลักทุเลหน่อยพี่น้องเอ้ย อืม อ่าก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรต้นหอมเนาะเป็นใบกะเพราครับ แล้วก็มีผักชีปนมา เสียนเลยป่ามีอะไรก็ใส่ลงไปอย่างนั้นแหละแล้วก็พริกไทยอ่อนกระชายซอยพี่น้องนี่ ครับ อ้าวเน้นผักใส่ผักลงไปเยอะๆครับพี่น้อง โอ้ <coughs> ยฉุนโคตรหอมเลย นี่อุตส่าห์ ใส่ไม่เยอะนั่นแหละพี่น้อง โอ้ประมาณนี้แหละครับนี่เลย น่ากินไหมพี่น้องเอ้ย นี่ เราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ผัดมาได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง โคเลโคเล ได้สักพักหนึ่งแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูพี่น้องเอ้ยน่ากินหรือเปล่า นี่ครับประมาณนี้เลยพี่น้อง อ่า ยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ยผัดกะเพราหนูครับแบบบ้านๆสูตรของเซียนร้อยป่าครับ อ่าหาเองครับทำเองครับกินเองครับ นักเลงพอครับผม นี่ประมาณนี้แหละครับ อ่าเดี๋ยวตักใส่จานกันพี่น้อง อ่ะปิดแก๊สแล้วพี่น้องเดี๋ยวตักใส่จานกันครับ ได้แล้วครับ กับข้าวหนึ่งอย่างประหยัดไปแล้วครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้อง อ่าไปซื้อ ถ้าไปซื้อเราก็ หมดไปอีกร้อยสองร้อยเนาะ อันนี้ก็ใบกะเพราเสียนร้อยป่าก็เก็บอยู่แถวๆบ้าน อ่าพวกต้นหอมผักชีก็มีญาติพี่น้องอยู่นี่แหละครับ อ่าไป ขอแบ่งมาเขาก็ให้มานั่นแหละแล้วก็ไปเสียแค่ อ่า พริกแกงครับผม อ่าเดี๋ยวตักใส่จานเลยพี่น้อง โอ้จานใหญ่มากๆเลยนะพี่น้อง เบลอเลย กินคนเดียวหมดไหมเนี่ย แต่สูตรของเซียนร้อยป่าปกตินี่จะใส่เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเป็นภาษาลาวเนาะ เขาเรียกอะไรนะผักผัก ผัก ผักไซนี่เออยอดมะระยอดมะระขี้นกอะไรพี่น้องมันจะออกขม นิดๆเนาะ แต่อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอามาเนาะลืมพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูดีกว่าพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อย่างน้อยก็ประหยัดไปอย่างหนึ่งเนาะของเซียนร้อยป่าก็จะหนักไปทางผักเยอะนะน้องพี่น้อง หนูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าเซียนร้อยป่าก็กะไม่ถูกเนาะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับอ่าผัดกะเพราหนูเนาะ ได้กับข้าวครับหนึ่งอย่างโดยที่ว่าไม่ต้อง อ่า ไปตลาดไม่ต้องไปเสียเงินซื้อครับผม ครับสุดท้ายนี้ครับเซียนร้อยป่าก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากขอบคุณครับพี่ๆน้องๆเนาะทั้งเก่าทั้งใหม่ครับที่ เข้ามารับชมคลิปของเซียนร้อยป่าแล้วก็ติดตามกดติดตามครับ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยครับ สุดนั่นแหละยังไงเซียนร้อยป่าก็ยังมีผู้ติดตามน้อยเนาะก็ฝากกดติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับ เอาเราติดตามครับว่าคลิปต่อไปเซียนร้อยป่าจะพาไปหาอยู่หากินอะไรประเภทไหนแนวไหน สำหรับคลิปนี้เซียนร้อยป่าขออนุญาตไป กินข้าวก่อนนะพี่น้อง สวัสดีครับ